ยุคนี้คือยุคที่ทุกสิ่งเปลี่ยนไป และบางสิ่งที่เราเคยเชื่อก็อาจจะไม่ใช่อีกต่อไป เคยไหมที่คุณรู้สึกว่าตำนานกำลังจะถูกกลืนกิน เคยไหมที่คุณเห็นปรัชญาอันเก่าแก่กำลังถูกท้าทาย นี่คือเสียงจากโลกที่กำลังสั่นสะเทือน เมื่อชื่อที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความเบากำลังจะสร้างบางสิ่งที่หนักที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยทำมา พวกเราคือ AutoFactHist ที่นี่คือที่ที่คุณจะได้เจาะลึกทุกเรื่องราวของรถยนต์ และในตอนนี้เราจะพาคุณย้อนรอยไปสู่การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ยานยนต์ เมื่อโลตัสต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่คู่แข่ง แต่เป็นเงาของตัวเอง และเพื่อเอาชนะพวกเขาต้องทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นคือการสร้างรถยนต์ที่แตกต่างไปจากทุกอย่างที่พวกเขาเคยสร้างมา Lotus Eletre ชื่อนี้จะถูกจารึกไว้ในฐานะผู้พลิกเกม หรือผู้ทำลายตำนาน วันนี้เราจะหาคำตอบไปพร้อมกันว่า เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา Lotus ยืนหยัดบนหลักการอันเรียบง่ายของคอลินแชปแมน Simplify then add lightness หรือทำให้เรียบง่ายเข้าไว้ แล้วค่อยลดน้ำหนัก นี่ไม่ใช่แค่ปรัชญาแต่มันคือ ดี เอ็น เอ ที่หล่อหลอมรถทุกคันของพวกเขา เอลาน เอสปรี เอลิส เอ็กซีจ รถเหล่านี้ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่คือเครื่องจักรที่ตอบสนองต่อการขับขี่ในระดับที่บริสุทธิ์ที่สุด พวกเขาคือ นักรบที่ไม่เคยแบกภาระที่ไม่จำเป็น นักรบที่ว่องไว นักรบที่ปราดเปรียว โลตัสมีชื่อเสียงจากการสร้างรถสปอร์ตที่เบา